พอดีซื้อเครื่องในวัวมาฮะ จากตลาดไทโลละ 80 บาทฮะ มาลวกกัน จะทำ พล่าเครื่องในวัวแล้วกันนะ จะอย่าลวกแล้วเทน้ำออกเลยนะครับ ลวกแล้วตักเฉพาะเนื้อเอา เพราะว่า ในน้ำอ่ะมันจะมีพวก เศษ สิ่งสกปรก อยู่นะฮะ ใบมะกรูดซอยฮะ พริกขี้หนูซอย ใส่เข้าไป หนึ่งครับ สอง สาม ตามด้วยน้ำปลาครับ หนึ่ง สอง ต้นนี้นะสอง ตามปลาช้อนนะพูนๆ ตะไคร้ซอยฮะ กระเทียมซอย ใครอยากกินเผ็ดก็ใส่พริกเพิ่มได้นะฮะ ใส่เป็นลูกโดดไปก็ได้ ผมกินไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ ไปเลยครับ หอมแดง ผักชีฝรั่ง ต้นหอมผักชีไทย ใส่โลด คนไป เหมาะสำหรับเมนู พวกวัยรุ่นนะครับ เพราะมันจะเสียนิดนึง โอเคเรียบร้อยครับ ไงครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ